รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการไขปมข่าวนะครับ รายการข่าวที่จะตีแผ่ทุกเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นและไขทุกปมปริศนา
ระบบป้องกันอัคคีภัยอัจฉริยะทำงานอัตโนมัติ ประตูล็อก ติด ตาย แปด ศพคา เอส ซี บี Park แฟนหนุ่มปิดฉากปัญหารักซ้อนด้วยการฆาตกรรมแฟนสาวที่ซ่อนรัก แล้วทิ้งศพอำพรางคดี สาวลาวอ้างบันดาลโทสะฆ่าโหดนายจ้างดับคามือ อ้างเหตุเพราะนายจ้างไม่เชื่อใจ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราจะพาคุณผู้ชมไปไขปมปริศนาและเงื่อนงำในวันนี้ครับ
ระบบป้องกันอัคคีภัยอัจฉริยะทำงานอัตโนมัติ ประตูล็อก ติด ตาย แปด ศพคา เอส ซี บี Park
โศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตคนงานไปพร้อมกันถึง แปด ศพ และมีผู้บาดเจ็บอีก สี่ คน กลายเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ซึ่งเป็นอาคารอัจฉริยะต้นแบบของประเทศไทย และมีระบบการป้องกันอัคคีภัยในระดับที่ล้ำสมัยและทำงานได้อย่างอัตโนมัติ แต่ว่าเกิดเหตุสะเทือนใจที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วถึง สอง ครั้งด้วยกัน ติดตามได้ในล็อกติดตายครับ
ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ยังอยู่ที่แปดศพนะครับ
ทำไมถึงระบบนี้ทำงาน โดยที่ไม่ได้เกิดเพลิงไหม้ ระบบมันทำงานได้อย่างไร
สี่ร้อย วันที่แล้ว เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วบริเวณแยกรัชโยธิน เมื่อรถดับเพลิงต่างถูกระดมเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ ที่รู้จักกันว่าอาคาร เอส ซี บี Park อาคารที่ว่ากันว่าเป็นอาคารอัจฉริยะต้นแบบแห่งแรกของไทย แสงเพลิงบริเวณชั้นที่สิบโหมไหม้อย่างรุนแรงตั้งแต่เวลาเกือบ ยี่สิบสองนาฬิกาไม่มีท่าทีว่าจะดับลงง่ายๆเพราะต้นเพลิงเริ่มที่ห้องเก็บเอกสารของอาคาร และมันลุกลามไปยังชั้นอื่นต่อเนื่อง รถกระเช้ามาถึงที่เกิดเหตุและพยายามฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังชั้นเก้าและสิบเอ็ดระหว่างนั้นชุดผจญเพลิงติดปัญหาประตูล็อกนิรภัยต้องเข้าไปในตัวอาคารด้วยบันไดหนีไฟเพื่อเข้าระงับต้นเพลิงภายใน แต่กลุ่มควันที่หนาแน่นระยะมองเห็นต่ำกว่าหนึ่งเมตร นักผจญเพลิงไม่สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ มีเสียงคล้ายระเบิดดังต่อเนื่องเพราะความร้อนทำให้กระจกนิรภัยแตกแต่มันช่วยระบายควันสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นเมื่อแสงเพลิงกลายเป็นเพียงกลุ่มควัน แล้วช่วงหนึ่งนาฬิกาก็กลับมีไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งและเป็นช่วงเวลาเดียวกับการได้รับแจ้งว่านายเดชาด้วงชนะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเขตหลักสี่สูญหายไปขณะปฏิบัติหน้าที่ เกือบสี่นาฬิการถกระเช้าฉีดน้ำอีกครั้งหลังเกิดกลุ่มควันไฟพวยพุ่งก่อนที่ไฟจะดับสนิทเหลือกลุ่มควันจางๆปกคลุมกับความพยายามค้นหาร่างผู้สูญหายหนึ่งคน และเป็นช่วงเวลาเดียวกันเมื่อพบร่างของอาสาสมัครเดชาอปพรรหัสหลักสี่สี่สี่สามสามภายในอาคารโซน เอ เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วบริเวณแยกรัชโยธินอีกครั้งรถดับเพลิงถูกระดมมาที่ตึก เอส ซี บี Park หลังรับแจ้งพบกลุ่มควันบริเวณห้องนิรภัยชั้นใต้ดินเมื่อช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแต่ครั้งนี้พระเพลิงไม่ได้ลุกไหม้เหมือนปีที่แล้วท่ามกลางความสับสนว่ากลุ่มควันมาได้อย่างไรเจ้าหน้าที่ก็ส่งกำลังเข้าช่วยเหลือหลังรับแจ้งมีผู้ติดอยู่ภายใน
เดินทางไปที่เกิดเหตุเนี่ยได้พบกลุ่มควันจริง แต่เป็นกลุ่มควันที่ยังไม่รู้ว่าเป็นไฟไหม้หรือไม่ใช่นะครับ คราวนี้พอได้สืบคาบ จากเรื่องราวต่างๆของรปภที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ ก็บอกว่ามีเหตุของกลุ่มควันที่เกิดขึ้นอยู่จากชั้นใต้ดิน ประมวลผลเกี่ยวกับเรื่องควันแล้ว ซึ่ง ตัวของทีมงานเองและก็ตัวผมนั้นได้ประเมินแล้วว่ามันเป็นกลุ่มควันที่ไม่ใช่ไฟไหม้ เราพยายามที่จะหาสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นว่ามันไม่ใช่กลิ่นไฟไหม้มันเป็นสารอะไร
ชัดเจนว่าไม่ใช่เหตุการณ์ไฟไหม้แต่ความสับสนมีอยู่ว่าทำไม ระบบดับเพลิงแบบไพโรเจนจึงทำงาน เมื่อระบบดับเพลิงทำงานระบบอัจฉริยะจึงทำงานประตูนิรภัยถูกล็อกอัตโนมัติก๊าซไพโรเจนถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องในขณะที่คนงานยังติดอยู่ภายในห้องแปดคน
สิ่งที่นักดับเพลิงหรือทีมงานสถานีดับเพลิงสารนั้นได้เข้าไปพบคนแรกก็คืออยู่ใกล้ๆกับตรงใกล้ๆกับทางประตูนะครับประตูทางออก แล้วในจุดที่สองก็คืออยู่ในตำแหน่งของอยู่ในตำแหน่งของใต้โต๊ะนะครับซึ่งแต่ละคนนั้นอยู่ในเส้นทางที่กำลังหลบหนีก็คือเส้นทางเดินออกแต่แต่ละคนนั้นก็อยู่ในสภาพที่หมดสติแล้วนะครับที่พบเห็น
เพราะอะไรระบบดับเพลิงจึงทำงานก๊าซไพโรเจนจึงถูกปล่อยออกมา แล้วทำไมคนที่ติดอยู่ภายในจึงออกมาจากห้องไม่ได้จนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตเป็นคำถามที่ยังต้องหาคำตอบ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าสาเหตุผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพจากสมองขาดออกซิเจนซึ่งสารไพโรเจนหากสูดดมเกินสิบห้านาทีอาจทำให้หมดสติและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
มันจะเป็นก๊าซที่ ไม่ติดไฟนะครับ เช่นมันจะสร้างกลุ่มคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ หรือสร้างกลุ่มไนโตรเจนขึ้นมานะครับ ซึ่งพวกนี้ไม่ติดไฟ แต่ว่ามันจะไปช่วยดับไฟ ช่วยดับไฟก็คือมันจะไปไล่อากาศแถวๆนั้นออกนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศก็จะไม่มี เมื่ออากาศไม่มีเนี่ยไฟก็ดับ
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าไพโรเจนเป็นสารที่ใช้ดับเปลวไฟในลักษณะกลุ่มควันขนาดใหญ่จะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อในบริเวณนั้นเกิดเปลวไฟมีเชื้อเพลิงหรือมีฝุ่นควัน
ระเบิดแล้วเกิดกลุ่มหมอกควันขึ้นมานะครับหนึ่งก็คือเขาจะมองหาทางออกไม่เจอ สองห้องที่เก็บเอกสารนั้นมีความสลับซับซ้อนเหมือนห้องสมุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะวิ่งและเหนื่อยเป็นอย่างมาก เมื่อเหนื่อยอย่างมากเขาต้องการออกซิเจนเขาก็สูดเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ควันของคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป นะครับอ่าก็จะได้เขม่าของคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเสียชีวิตนะฮะจากการขาดอากาศหายใจ ก็คือไม่ได้ออกซิเจนนะครับแต่ว่าได้คาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนมอนอกไซด์แทนเพราะฉะนั้นเนี่ยศพก็ผ่าพิสูจน์แล้วก็เป็นสีชมพูก็ชัดเจนนะครับ
ระบบดับเพลิงไพโรเจนถูกติดตั้งในอาคาร เอส ซี บี Park ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยบริษัทไซเทคโพเว่นเป็นบริษัทนำเข้าและบริษัทยูนิทริโอเทคโนโลยีจำกัดทำหน้าที่รับเหมาติดตั้ง หากจะซ่อมแซมต้องทำการปิดระบบก่อนแต่เหตุที่เกิดขึ้นบริษัทไม่ได้รับแจ้งให้ปิดระบบแต่อย่างใด
การปรับเปลี่ยนไอ้ระบบสารดับเพลิงนี่ก็ทราบหลังจากเกิดเหตุแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ก็ทางบริษัทก็ไม่เคย รับทราบข้อมูลมาก่อนว่าจะมีการ ดำเนินการใดๆครับ
แต่อาคาร เอส ซี บี Park เป็นอาคารอัจฉริยะต้นแบบที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระบบของตึกมีความทันสมัยเนื่องจากมีการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินประตูซึ่งควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์จะล็อกอัตโนมัติ
ที่เขาเรียกว่าตึกอัจฉริยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Building Intelligent Building พูดง่ายๆก็ว่า ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุม นะครับ กระบวนการในตึก กระบวนการนี้มีอะไรบ้าง สมัยนี้นะครับง่ายๆเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับครับ
ประตูที่มันจะล็อกอัตโนมัติได้ค่ะ มันต้องมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นคะอาจารย์ตรงนี้
ต้องมีการมีมนุษย์อย่างเราเนี่ยนะครับไปเซตโปรแกรมไว้ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วมันแล้วแต่กรณีที่มนุษย์นั่นแหละเจ้าของอาคาร
อืม
นะครับเป็นผู้กำหนดไว้ว่าในกรณีหนึ่งกรณีสองกรณีสามเนี่ยอาคารควรจะทำยังไงจะเปิดปิดประตูนะครับ
พื้นที่เกิดเหตุมีประตูทั้งหมด สาม จุด แม้ประตูสำหรับใช้เข้าออกในการทำงานจะไม่ได้ล็อก แต่ขณะเกิดเหตุ ผู้เสียชีวิตพยายามหนีไปในจุดที่มีควันจากก๊าซไพโรเจนอยู่ในปริมาณน้อย แต่มันเป็นจุดที่ประตูล็อกอัตโนมัติ ผนังที่ปิดทึบก็เพื่อไม่ให้มีการหมุนเวียนของอากาศ มันจึงทำให้พวกเขาติดตาย
พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องโถงทั้งหมด เป็นห้องโถงที่เก็บเอกสารแต่ละชั้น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 นะครับ ตรงนี้คือทางเดินที่มีคนอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีอยู่สามคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอยู่คนหนึ่งแล้วตรงนี้สองคนห้าคนละในพื้นที่ที่เรานับได้นะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ มันจะเป็นอีกหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นห้องของออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศซึ่งมีประตูนิรภัยหนึ่งชั้น ประตูนิรภัยนี้เป็นระบบสแกนนิ้ว
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.ให้ความเห็นไว้ว่า ความปลอดภัยในการติดตั้งระบบอุปกรณ์ดับเพลิงจะต้องติดตั้งสารดับเพลิงในพื้นที่ที่ไม่มีคนทำงานประจำควบคุมโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญมีมาตรการควบคุมก่อนเข้าปฏิบัติงาน ที่สำคัญประตูต้องปลดล็อกอัตโนมัติและมีปุ่มปลดล็อกใกล้ประตูทางออกเพราะเมื่อเปรียบเทียบโศกนาฏกรรมทั้งสองเหตุการณ์ในอาคาร เอส ซี บี Park ประตูล็อกอัจฉริยะเป็นส่วนสำคัญที่มีผลต่อการเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไม่ต่างกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาคารสูงที่มีอยู่มากในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับสองหนุ่มสาวที่เคลียร์ปัญหารักกันไม่ลงตัว พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
แฟนหนุ่มปิดฉากปัญหารักซ้อนด้วยการฆาตกรรมแฟนสาวที่ซ่อนรักแล้วทิ้งศพอำพรางคดี